เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็คโตวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน อาร์ พี จี นะทุกคน เออ ก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเสน่ห์อันน่าหลงไหลของจิ้งจอกสวรรค์นะทุกคน เออ เทพจิ้งจอกเก้าหางก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออเรื่องเลยได้ว่า อันนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ทางตัวเกมคิดมาเลยนะ ก็น่าจะเป็นหูหูเลน่าร่างที่เป็นเทพแน่นอน เออ เป็นหูเลน่าที่เป็นร่างเทพอะนะ คือสวยนะ เออ ส่วนตัวผมว่าชอบมากเลยว่ะ ดีไซน์การออกแบบไอเดียของเขานี่ถือว่าดูดี ไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่ อ่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยโคตรสวยแต่หน้าตาก็ดูชั่วร้ายเหมือนเดิมอะ <laughs> อ่ะไปอุ้ยแล้วก็เป็นตัวละครสีทองด้วยนะ สังเกตว่าตะเกียนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดัก skip ก่อนในเรื่อง ไม่มีตัวละครให้เล่นเหรอ น่าเสียดายจัง ไม่เป็นไร เดี๋ยว skip ไปเลย อ่าอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะสำหรับในเรื่องเนาะ เพราะว่าเล่นในเรื่องยังไงก็ได้ตัวละครฟรีหนึ่งตัวอยู่แล้ว นี่เป็นตัวละครสีทอง ถือว่าดีถือว่าดี เออหลังๆนี่เริ่มเริ่มมีแต่ตัวละครสีทองมาละ อย่างนี้เราอาจจะได้เห็นอันนี้ปะเยี่ยนร่างเทพปะอะไรประมาณนั้น <laughs> ไอ้บักเยี่ยนของเรา
在太阳之火中。
เออเยี่ยนร่างเทพอะไรประมาณนั้น ไม่รู้จะเป็นเทพอะไรนะ เทพดินไฟเหรอ จำไม่ได้จำวิญญาณยุทธของเยี่ยนไม่ได้ว่ามันเป็นวิญญาณยุทธอะไรอะ skip ไปเลย
为剑心成名。
อืม น่าจะหมดปะเอายังยังยังอ่ะสุดท้ายละ แต่เรายังไงเราก็จะสุ่มให้ได้สักตัวหนึ่งอยู่แล้วนะ เออ
为剑心成名。
เกมนี้ข้อดีคือ ทุกคนสามารถมีทุกตัวละครได้ อ่ะเราเล่นนะสเปซไปเสร็จแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกตีบงตีบอสอะไรพวกนี้นะ ก็อย่าลืมมาตี รอบนี้ตีเป็นปี้ปิตงกับหูเลน่าเนาะ อ่ะก็เรียกได้ว่าตี อาจารย์แล้วก็ ตีลูกศิษย์นั่นเองในส่วนตรงนี้ ก็ก่อนตีก็จะไปอย่าลืมมาเปิดไอ้พวกนี้ด้วยนะ นี่ ไอ้รับไอ้พวกเนี้ยแล้วก็เอามันเอาเอาเอามันมาเปิด buff ก่อนเนี่ยมันจะมี buff ในส่วนนี้เอามันมาเปิดด้วย หรือจะไปตีวันสุดท้ายเลยก็ได้นะ อ่าในที่นี้ อ่าแล้วก็ต่อมา ต่อมาอันนี้เป็นตู้เลย อ่า เป็นตู้เป็นตู้ไอ้ดู cutscene นิดนึงสิอ่าดูซิธรรมดาไหมถ้าเป็นปูกระบี่นี่ธรรมดามาก เฮ้ยโอเค มันก็แบบว่ามีมีจิ้งจงจิ้งจอกให้เราดูอยู่ ถือถือว่าโอเค มันไม่เหมือนปูบีอะปูบีมันแบบมันเป็นท่าฟันเฉยๆมันดูดูธรรมดามากเลยสำหรับปูบีสำหรับผมอะอ่ะอย่างเนี้ยอันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ เออ cutscene cutscene มันค่อนข้างสวยนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันมีออร่าถือว่าค่อนข้างสวยดี ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ อย่างน้อยก็ดูมีอะไรเยอะขึ้นนะ แบบเป็นเหมือนกับกีบดอกซากุระมั้งที่กำลังลอยบินรอบๆตัว อ่ะปะแต่เรามาดู skill กันนิดนึงแล้วกันโห skill แม่งอย่างยาวเลยว่ะ เฮ้ยนานๆทีจะได้มีตัวละครที่ skill ยาวขนาดนี้นะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก skill ตอนห้าดาวก่อนเลยเนาะเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนาะอ่าผู้ใช้งานจะใช้แต้มพลังวิญญาณเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเริ่มต้นนั่นเองนะ แล้วก็แต้มวิญญาณของวิญญาจารย์ของเราที่มีแต้มวิญญาณที่กำลัง ที่ เอช พี กำลังจะลดลงเนื่องจาก โดนความเสียหายนะ อ่าเราจะทำการดูดซับความเสียหายเป็นแต้มพลังวิญญาณเมื่อถูก เมื่อถูกโจมตี การโจมตีจะ หยุดลง และแต้มพลังวิญญาณทั้งหมดจะถูกลบออก อ่า พูดง่ายๆก็คือเมื่อเมื่อเราเมื่อเราจะ เมื่อเรากำลังโดนโจมตีนะถ้าเกิดว่าเรามีแต้มวิญญาณที่เป็น stack อยู่เราจะลบ stack ในที่นั้นออกและ ยกเลิกการโจมตีหรือยกเลิกความเสียหายที่เราจะได้รับภายในรอบๆนั้นออกหนึ่งรอบ เออออกหนึ่งครั้งเออออกหนึ่งครั้งประมาณนี้ สำหรับ skill ห้าดาวในที่นี้นะ ถือว่าเป็น skill วันนี้แน่เลย ถือว่าเป็น skill ที่กันคล้ายๆกับกันโดน damage รุนแรงมากๆมั้งเพราะหลังๆมามันจะโดนแบบ burst ทีเดียวเปี้ยงก็คือแตกเลยอะไรประมาณนั้น ต่อมา วิญญาจารย์จะได้รับสถานะที่เป็น charm อ่า charm ในที่นี้ก็คือแบบหลงไหลอะไรพวกนี้นะเออ มีโอกาสเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายแบบสุ่มแก่ unit ของศัตรูเนาะแล้วก็หากเมื่อทำการ หากเราหากตัวละครตัวนี้ตายมันก็จะคือจะย้อนเวลากลับมาก็คือเหมือนกับว่าหากหากมันตายมันจะคืนชีพมาเอฟเฟกต์มันจะเหมือนกับทุกตัวละคร อ่าที่เป็นตัวพิเศษก็คือเมื่อตายมันจะคืนชีพภายใน turn ถัดไปนั่นเองสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นะ อ่าแต่เรามาดู skill ติดตัวกันสิ skill ติดตัวในที่นี้คือทำอะไรได้บ้างในส่วนตัวนี้เนาะอันนี้จะเป็น skill ตอนสามดาวนั่นเองนะ อ่าวิญญาจารย์ของเราทั้งหมดเนาะจะได้รับพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นถาวร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหาย จากตอนเปิดวิญญาณยุทธลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วู้ถือว่าดีนะเนี่ยเออปกติมันจะไม่ค่อยมีตัวละครที่แบบว่าลดความเสียหายจากกอ จากตอนการเปิดวิญญาณยุทธเนาะ เพราะว่า damage ตอนเปิดวิญญาณยุทธมันต้องเรียกได้ว่ามันเป็นจุด ที่แรงที่สุดละในบรรดาทั้งหมดนะเออเพราะว่ามันมันเวลามันเปิด ulti เอ้ยเวลามันเปิดวิญญาณยุทธแล้วอะ skill ต่างๆของทุกตัวละครอะมันจะทำให้แรงขึ้นมากๆเลยแต่ตัวละครตัวนี้กลับช่วยทำให้ลด damage รวมไปถึง stack ที่อยู่ข้างบนในที่นี้อาจจะสามารถกัน damage ได้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โคตรจะดีมากๆเออตัวนี้ตัวละครตัวนี้น่าจะเก่งมากๆเลยให้ผมเดา อ่า skill นี้ไม่มีอะไรก็ตีไปติดติดไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวเรามาแปะ skill นี้ดีกว่า อ่า skill ในที่นี้ก็คือ สร้างความเสียหายการโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของพลังโจมตีแก่ศัตรูที่อยู่ในแถวเดียวกันเนาะแล้วก็เมื่อโดนโจมตี เมื่อศัตรูที่โดนโจมตีจะได้รับอ่า buff ที่เป็น charm หนึ่ง หนึ่ง stack และศัตรูทั้งหมดจะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกแดงในที่นี้นะ หมอกแดงในที่นี้ก็คือ เอฟเฟกต์ในส่วนตรงนี้เลยก็คือ ศัตรูที่ได้รับหมอกแดงอยู่จะมีโอกาส โจมตี critical ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ buff ที่เป็น charm ในที่นี้ก็คือ เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มต้น turn นะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแบบสุ่มโดย ไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ของเทพแห่งไอเทพจิ้งจอกเก้าหางนะ อ่าตอนหนึ่ง stack ในที่นี้เนาะ ต่อมาเป็น skill นี้อ่า skill อันนี้นะเป็นคล้ายๆกับ passive เนาะ อ่าเมื่ออยู่ในสถานะตอนที่เปิดวิญญาณยุทธเนาะ ทั้งทีมจะได้รับความแม่นยำเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ลดการหลบหลีกสมบูรณ์ของศัตรูทั้งหมดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้งานมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ จะทำให้ได้รับแต้มไอ้แต้มที่ผมว่านะอ่ะ จะทำให้ได้รับแต้มของจิ้งจอก จิ้งจอกเอ่อเทพจิ้งจอกเก้าหางทั้งหมดสองครั้งต่อหนึ่ง turn นั่นเอง ในที่นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค ต่อมาก็ที่เหลือมันเป็นพวก skill ตอนเปิดวิญญาณยุทธละอะไรพวกนี้ผมเองก็ไม่ต้องแปลเนาะอ่า อ่านี่จะเป็นทีมปัจจุบันที่เล่นกันก็ทีมข้างบนก็คือแบบเป็นทีมสายฟรีเนาะก็จะแบบมีปูบี อ่ามีปีปีตงที่เหลือก็เป็นตัวแบบจิปาถะต่างๆเนาะแต่พอลงมาข้างล่างก็จะเป็นแบบทีมไม่แบบแพงขึ้นมาหน่อยก็เป็นทีมพวกตัวสีแดงกับตัวสีทองนั่นเองนะ เออ อ่านี่จะเป็นวงแหวนแนะนำ กระดูกแนะนำด้วยแล้วก็ อ่าหมดละหมดละ อ่าหมดหมดหมด อันนี้มาดูความสัมพันธ์กันอ่ามีความสัมพันธ์นะมีความสัมพันธ์กับตัวละครถังซาน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับปีปิตงมีความสัมพันธ์กันกันกับเชลเลนเสียแล้วก็มีความสัมพันธ์กับแก๊งสามชานั่นเองนี่ก็เท่ากับว่านี่แหละเทพ เทพจิ้งจอกเก้าหางของหัวเลน่านั่นเองนะในที่นี้เอาปะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มให้ได้สักหนึ่งตัวก็แล้วกันในที่นี้เนาะอ่ะแต่ก่อนสุ่มเลยเราควรจะไปซื้ออันนี้มาไว้ก่อนสามสิบโล อ่ะผมเอาเจ้าเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะ อ่ะเอาแค่หนึ่งตัวพอละไม่จำเป็นต้องเอาเยอะไปสุ่มเลยห้าสิบโลสุ่มรถเดียว แปม โอเคหลุดเลทเหรอ โอ้โหหลุดเลทได้ปู่ใบมาอ่ะกดอีกรอบมั้ง อ่ะมาละมาละมาละ เอ้ยโอเคได้หนึ่งตัวว่ะได้หนึ่งตัวได้กี่ตัวเนี่ย โอเคได้สองตัว <laughs> อ่าได้สองตัวก็เอาละเออ ที่เหลือจะได้เก็บเอาไว้รอตัวต่อไป อ่ารับอ่ารับมา ต่อมาเดี๋ยวเรามาสุ่ม วิญญาณยุทธกันก่อนเลยก็แล้วกัน วิญญาณยุทธในที่นี้นี่อ่า เรา เอาปูบีออกผมไม่เล่นปูบี เพราะว่าผมอวยหกปีกมากกว่า อ่ะแต่ก็ต้องเลือกเลือกโหเลน่าไว้อันแรกเผื่อมันจะได้ก่อน ก็เหลืออีกสามสิบโลเนาะเดี๋ยวผมจะสุ่มจนกว่าจะได้กระแทกโหเลน่านะเอาแค่เดียวพอละ โอเคสุ่มไป ได้เลยมาโอเคได้ละพอพอหยุด เอาแค่อันเดียวพอสำหรับกายแท้ของโหเลน่าเนาะ ก็ผมตั้งใจว่าจะเอามาใส่แทน น่าจะใส่แทนโปรเซสซีไปเลย
归葬深海吧，这是亵渎神者唯一的救赎。
อันนี้ใส่แทนโปรเซสซีไป แล้วก็อามา นี่โหจิ้งจอกมันสวยมากเลยนะดูดิ ดูมีมีออร่า ต่อมาอันนี้วงแหวนนะเปลี่ยนนะ โอเค วงแหวนยังไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นห้าหมื่นเลย อ่ะช่างมัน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 ละกัน โอเค ประมาณนี้ การเกิดก็โอเคแล้วก็อ่ะเดี๋ยวอัพดาวสักหน่อยให้มันเป็นสองดาว ไหนๆก็อุตส่าห์ได้มาสองดาวละโอเคป่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปเทสดูหน่อยแล้วกันพลังลดลงมาค่อนข้างเยอะนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรคือผมไม่ได้ดันพลังอยู่ละ เออเดี๋ยวเราสู้ ที่มันใกล้เคียงใกล้เคียงกันหน่อย เออแล้วทำไมโอ้โหอันดับนี้มันพลังมันขนาดนี้เลยเหรอวะ มันจะแบกไหวไหมเนี่ย เออ มันกดดูไม่ได้ด้วย แบบมันกดสู้ทีละครั้งไม่ได้นะ อ่างั้นงั้นสู้กับคนนี้ดู โอ้พลังเขาเยอะกว่าเยอะมากเลย สงสัยเดี๋ยวผมต้องแอบไปแอบดันพลังมาสักหน่อยละ เอาวะเอาเอาเอาไปยืนข้างหน้าด้วยผม โอ้โหจุดซึ่ง โอ้โห มาถึงยิงอันนั้นไปก่อนเลยเรียบร้อยหัวเลยหน้าแตกเลย ไม่ทันได้โชว์เลยหัวเลยนะเอ้ยยังไม่แตกดิเหลืออยู่วะเหลืออยู่นิดนึงเนาะ อ่ะเหลืออยู่เหลืออยู่ครึ่งหลอดเหลืออยู่ครึ่งหลอดอู้แต่น่าจะตายวะแมวแม่งแรง นั่นไงว่าละแมวมันแรงมากเลย โอ้โห อ่ะงั้นไม่น่าไม่น่าได้โชว์ไม่น่าได้โชว์อย่างงี้ไม่น่าได้โชว์ เพราะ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 แมวแมวมันแรงมาก งั้นก็เอาเป็น อันนี้นี่เดี๋ยวไปเทสในด่านนี้ดีกว่า คือแมวแมวแม่งแรงเกินไป อันนี้ อ่ะอันนี้ทีมใส่ป้องกันของเรา
时空逆转，
อาวุธลับถอดออก
我归来。
อาวุธลับต้องต้องถึงขั้นถอถอแล้วช่วงนี้ มาดูสิ ถ้าถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เดี๋ยวไป test ในตีบอสก็ได้นะ อ่าตีแล้วเป็นปล่อยเป็นรูปหัวใจเนาะ มีโล่ด้วย โล่น่าจะมาจากเอฟเฟกต์ไอ้พวกตัวป้องกันพวกนี้ เออเอาดิยืนแทงอะยืนได้ทั้งวันอะ
魂技，
อ่า skill ก็คือโดนโดนแถวหน้าอย่างเดียวนะตอนแบบตอนยังไม่เปิดวิญญาณยุทธ
九尾穿杀。
加急制作，魂技亢奋粉红茶。
โอเคทีมสายโล่เรานี่ <laughs> เน้นต่อยธรรมดาเน้นถึกเน้นยืนถึกนี่นี่มีเคาน์เตอร์ด้วย
杀八段摔，
มาเลยมาเลยเซอู เออเตะไม่เข้า ถึกเกินอ่ะได้เวลาเปิดวิญญาณยุทธละ
魂技
อ่านี่มาปุ๊บปุ๊บ
无影千杀，时空为体，
มาอันนี้ skill
九尾为尊，万狐朝圣，
แตกหมด
灭命焚天，
เอ้ยแต่ skill skill ของจิ้งจอกนี่ถือว่าธรรมดานะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่เลย
天狐降世。九尾天狐在此。
มีแค่ ulti ที่แบบว่ายังดูดีอยู่แบบเรียกจิ้งจอกออกมาแต่ว่าตอนที่แบบว่าเปิดวิญญาณยุทธแล้ว skill ของวิญญาณยุทธมันออกไปทำ damage อะมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรอะไรเท่าไหร่ รู้สึกว่าธรรมดาเกินไปหน่อย สำหรับผมนะเออ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ